นั่งไหมลุงนั่งไหม
สบายดีพี่น้องสบายดี
บอกว่านั่งถึงก็ได้
หลังจากใส่บาตรแล้วแล้วก็มีอันลุงเพิ่นเนาะ ลุงอยู่ทางมุกดาหาร
บัดเมื่อจัง
เพิ่นซื้อกับข้าวมาให้พี่น้อง
อันนี้จัง โทรหาเด้อ
โดยให้สาวแพงโทรหาบ่
เจ้าไงเอาแพงก็ได้
เพิ่นซื้อกับข้าวมาให้มาฝากตอนเช้าเนาะขอบคุณหลายๆเด้
ถ่ายรูปบ่ ถ่ายดีๆติเออถ่ายรูปก็บ่บอก
อ
เอาแอบถ่าย
<laughs>
เออ
เพราะว่าอยู่สวรรค์พี่น้องหลายๆเลย
ลุง
แม่น
มันชื่ออันลาบมะผากพี่น้อง
แม่น เพิ่นส่งมาบอกแต่เมื่อคืนแล้วเนาะพี่น้องว่าสิซื้อกับข้าวมาให้เด้อ
ลาบ เพิ่นสิพาไปกินข้าวแต่เมื่อวานนี่เลยบ่ว่างลาบกับปิ้งไก่ป๊าด
มาซื้อก็ซื้อหลายซื้อของฟรี
อ๋อโทปิก <laughs>
สองปิงนึง
ซื้อมากินน้ำกัน
พอมันไปกินหลงหนองมัน
เออ ขอบคุณหลายๆเด้อลุงเด้อขอ
เพิ่น
นอนแซ่บอยู่
ให้อยู่ดีมีแรงเด้อ
ชวนไปนอนอยู่ ตึก <laughs> ลุงเพิ่นเฮ็ดเวียก
เพราะอยู่นี่มันหลงนอนค้างคากี่รอบพักก็อยู่หันของมันหก
โดย อันนี้มันอาศัยว่าใกล้ไปมาไปมาหม้อง
แม่นแต่แม่ลิงเพิ่นก็ย่างขึ้นตึกชั้น 4บ่ได้ย่างหลายบ่ได้
เออ จะได้ผู้ว่าที่หลังนอนแซ่บอยู่
เพิ่นก็เลยอย่า
จะตาตุ
เมื่อคืนนี่จนตีสองตีสาม
จะตาโตนอนบ่หลับ
ที่ไหนต่าง
มันห่วง
แต่ห้อนหอนขึ้น
นะ
ขึ้นมันหอนนี่แหละ
เพิ่นนั่น
นอนอยู่ระเบียงเลย
อากาศก็
โอ้
ดึกเพราะว่าเที่ยงจะนอนเลยพอสวยอยู่
เพิ่นเป็นคนนอนยาก
แต่ว่า
หลับยาก
เสียงเด็กหน่อยหายเด้ มัน
กินแบบหลาบไทยหลาบเล่าในแซ่บ
จะ
<laughs> มันก็คล้ายๆกันหั้นแหละเนาะอีสานเนาะ
แต่เบิ่งลองเบิ่งก่อนจังให้คำตอบว่าโตข้าวเหนียว
เขาเจ้านี่ก็แซ่บด้วย
กินบ่ได้เบิดมื้อลุงซื้อมาให้
โอ้เขาเจ้านี่แซ่บ
มีแต่บอนจำแซ่บ
จักแล้วอาจจะบ่แซ่บคนเดี๋ยวกลับไปทำงานก่อนนะ
ขอบคุณหลายๆ
โดย
ขอบคุณหลายๆเด้อ
เด้อลุงเด้อ
หลายขอบใจหลายลุง
เพิ่นก็ซื้อกับข้าวมาให้เนาะพี่น้อง
มีน้ำใจ
บัดถึงเมื่อเองโทรหา
อ้าว
โดย
โดย
คือเมื่อยังไงก็
ยังโทรหาเพิ่นว่าสิเอารถใหญ่มา
เนาะเพราะว่า อัน
ส่ง
หน้านี่ เป็นคนนี่แหละจังหวัดมุกดาหารเนาะ
โอ๊ย แม่นเพิ่นเป็นคนมุกดาหาร
มุกดาหาร
เพิ่นเห็นคลิปเด้
อยู่ใกล้ๆเนี่ยบ่
เห็นในคลิป
จักเพิ่นเฮ็ดงานอยู่ไสแต่ว่าเพิ่นเห็นคลิปเพิ่นก็เลยมาหา
เพิ่นเฮ็ดงาน
เมื่
เฮ็ดงานหยังเพิ่นมีลูกน้อง
อวานนี้เพิ่นก็ย่างขึ้น
คือตำรวจบ่จัก
เมื่อวานนี้เพิ่นก็ย่างขึ้นไปหาอยู่ชั้นสี่พู้น
แม่นย่างขึ้นไปปลุกเอากัปตันเนาะกัปตันนอน
แม่น
แม่นบ่าวกัปตันอยู่บ่เรา
<laughs>
แม่นว่ะโอ้
เลาเห็นคลิปเห็นหยัง เลาว่าลูกสาวเลาก็เฮ็ดงานอยู่โรงบาลแต่บ่รู้แต่ว่าน่าสิอยู่คนละแผนกกับอันห้องเด็ก
แม่นๆแต่คนละตึกแล้วว่ะ
แม่น
เพิ่นสิพาไปกัน กินข้าวมื้อวานนี่จักอยู่ไสแหละแล้วกัปตันล่ะบ่ว่างกับแม่ลิงเนาะ
แม่นเพิ่นสิพาไปกินก๋วยเตี๋ยว
เพิ่นว่ามื้อออกแต่โรงพยาบาลเพิ่นว่าสิพาไปกินชาบูเพิ่นว่า
<laughs>
แต่จักสิได้ไปหรือบ่เนาะก็
แม่น
ขอบคุณ ลุงเพิ่นหลายๆเนาะเพิ่นพาเอาไปเฮ็ดการเฮ็ดเวียก
หลายๆเด้อ แม่น เพิ่นอันนี้ก็7 โมงกว่าๆเพิ่นเข้าการ 8 โมง
แม่นเข้าการ8 โมงประมาณ8 โมงเนาะ แซ่บเลย กอดๆแซ่บดีนัวดี กินกับอันนี้ตี้นี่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 
ตะกี้ยายแพงชวนบอกว่าอาจารย์ไปกินข้าวหิวข้าว
เออ
กับจันน่ะลุงสิซื้อมาพัก
แม่นเพิ่นบอกตั้งแต่มื้อวานแล้ว
เป็นแสบมาก
ป๊าดผักหั้นนะ
อืม
โอ้ยลอง <laughs> ถือจนได้
เออเบิ่งแหน่ผักนะ งามงาม
เออ
กินได้ฮอดเที่ยงเนาะพี่น้องกับข้าว
ข้าวนี่กินได้เบิดมื้อบ่ว่าเที่ยงเนาะกินฮอดสอดค่ำพู้นแหล้วนี่
<laughs> กินได้ <laughs>
เออว่ะ เอื้อยน่ะอ้อแล้วเอาใส่โอ้ยใส่เผื่อเอื้อยมาพอดีมันเย็น
แม่นนะบ่เป็นหยังดอก
เอาใส่กระติกไว้นี่เก็บความร้อนได้
เจอความฮอตอิหยัง
เก็บความร้อนของเขา
กินจิ
แกกินนำแหม
อ่ะกินไหม
ล้างมือ
อืม
กับข้าวอั่นเขตนี้ก็ส่ำบ้านเราได 50 60 ขนาดหมูก็ยังขีดละ40 บาท
กินข้าวนำกันพี่น้อง ขอบคุณเด้
แหน่บ่ได้ซื้อแจ่วปลาร้าบองซ้ำ
อขอบคุณมาก
มากินกับ
กินชิ้นเหนียวยากมันเข้าแขว
เด้ไก่ ป๊าดบัดนี้แฮ่งมาหลาย
คุณหลายๆเนาะ FC เบิดซุคนแล้วก็ พ่อฮักแม่ฮักแล้วก็ทั้งอ้ายทั้งลุงเนาะอยู่ทางจังหวัดมุกดาหารเพิ่นก็มีน้ำใจ
เออ แม่นเขา
มาเยี่ยมมายามเนาะขอบคุณเด้อเนาะ
มาเยี่ยมมาเยี่ยมแล้วก็ซื้อกับข้าวมาให้อีก
จิตใจเพิ่นจิตใจดีหลายเนาะ
แม่นคนไทยใจดีเนาะพี่น้อง เดี๋ยวอั่นตอนสายๆก็พี่อั่น
ลิลี่
พี่วิลลี่เพิ่นก็สิพาสาวแพงบ่าวกลับไปไหว้พระขอพรเนาะ
นี่สิ8 โมงแล้วกินข้าวแล้วนี่ก็ขึ้นหน้ารีบเลยนี่ลางเทื่อท่านหมอมา
แม่น
เราจักเพิ่นสิฮอดจักโมงหรอกว่า
เพิ่นก็กะให้บ่ถูกว่าหมอสิเข้ามาจักโมง
แม่นเราก็ไปรอเพิ่นนั่นล่ะ
อานกน่ะแฮ่งมาหลาย <laughs> เพิ่นบ่ได้กิน
มาแม่น้องลิงแม่น้องลิงมากินนี่
พู้ กินกิน
ปิ้งไก่เด้อเจ้า
กินกินก่อน
นัวบ่ดี
เออ
เออแม่นแม่นความลุงอยู่ปิ้งไก่เจ้านี่นุ่มแซ่บอีหลี
แซ่บแล้วว่าข้าวเหนียวก็เจ้านี่ก็แซ่บ
<laughs>
นุ่มแซ่บ
คือมื้อวานนี่แหละที่อั่น ข้าวเหนียวร้านนั้นน่ะมันเบิด <laughs> นุ่มนุ่มร้านนั้นก็ดาย
ร้านนี้แฮ่งนุ่ม
แม่นบ่
เออ
เออ
อ่า
เออ
ข้าวกอขอเลยนี่
อั่นตลาดยามแลงก็มีร้านหนึ่งนุ่มแซ่บหอม
เนี่ย
บางร้านก็อยากแข็งแข็ง
ตำบักหุ่งตำแพง
โหระพาก็งามงาม
<sighs> เป็นกิ่งบักใหญ่บักงามบักงามเนาะ
เจ้าใส่ปุ๋ยเด้
เออ ใส่ปุ๋ยใส่ผัก
ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยดินก็งามดินผังทางนี้
ดินดำ ดินดำแล้วมันงาม
ปลูกหมากลำไยหมากมี่หมากหยังเนี่ยโอ้ยดก
บ่หาแต่รดน้ำ บ่หาแต่ใส่ปุ๋ย <laughs> เป็นหมาก ไผมีสวนแคมคลองนี่แฮ่งคัก ปลูก10-20ต้นนี่เขามาเหมา เหมาเป็นต้นเป็นต้นไปเลยไปขาย
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
แมวลิงก็เป็นหวัดพี่น้อง เป็นหวัด น้ำมูกตันดัง
มันอยู่บ้านกัปตันนี่บ่เหลือ
<laughs> เอาให้เบิ่งเอาหนกเนาะ
ถ้าแม่นอยู่บ้านนี่บ่เหลือว่าซั้น
บ้านกัปตันน่ะบ่เหลืออีหลี
เขาหว่านแหบาดเดียวไปเลย
<laughs> อ่านบ่ทันเนาะ
<laughs> บ่ทันก็ต้องได้
นั่นแหละนกคู่
ก็ต้องได้แหละจักโตจักหยัง <laughs> หว่านแหน่ะ บ้านแม่น้องหลิงนี่เขาเจ้าสิล่าเนาะ ล่าสัตว์ อันนี้ผัดประเทศไทยผัดอนุรักษ์ อนุรักษ์สัตว์
บ้านเฮาก็มีอยู่หนกอัน
มี
ต้องเลี้ยง
เลี้ยง ผู้เลี้ยงก็เลี้ยง
เลี้ยง
อ่ะเลี้ยงเอา
ผู้เลี้ยงยังต่อเลี้ยงผู้ยิงกินตั้งต่อหลักยิงกินนั่นแหละ
มันมักนอนในต้นตาลต้นหยังบ่
<laughs> นอนเฮือนไหน
เออ
หนูกันแกมันนอนเฮือนนะ
อืม
เขาเห็นเฮือนให้มัน
แม่น
แบบไก่
เออ
นอนเฮือนแบบไก่
นกอันนี้เขาเลี้ยงไปแข่งนะ
แต่กี้น่ะอยู่วัดน่ะหลายหลายใด ในบ้านน่ะ เดี๋ยวนี้ดับ
เขาเลี้ยงไปแข่งแม่นบ่
มันกินเขา มันหากินเขาแถวละอุคนน่ะ
เออ
มีต้นนี่งามเลยกับโตหางกันกาดงามเลยเออกาดคือกันบ่
อือ อืม
นกคูขนข้อเหลื่อมๆนกคูนี่นี่ต้นไหนงามเนี่ย ขนข้อเหลื่อมนี่
อืม อืมงามเลย
มาฮอดนี้ก็สิขอปิดคลิปแล้วเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อคุณลุงเนาะที่
ขนข้อเหลื่อมนี่ มันเป็นพระเอกดารา
ซื้อกับข้าวมาให้ แล้วก็ FC ทุกๆคนที่คอยเป็นกำลังใจให้เนาะ ไปแล้วสบายดี สบายดี
สบายดี
สวัสดี